โมโตทรีจะไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี เสียงเหมือนแมงหวี่แข่งกันอีกต่อไป เตรียมอัพเล่นใหญ่ฤดูกาลใหม่ด้วยเครื่อง ซี พี ทู จาก Yamaha อาร์ เซเว่น บันไดขั้นแรกสู่สังเวียน MotoGP อย่าง โมโตทรี กำลังเปลี่ยนเกมกฎใหม่ อายุนักบิดขั้นต่ำต้อง สิบแปด ปี ที่ตัวเบิ่มเพิ่มน้ำหนักทำให้ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีก็ชักจะแรงไม่พอ แถมยังหืดขึ้นคอต่างชั้นกันเกินไปกับบันไดขั้นต่อไปอย่าง โมโต ทู ค่าใช้จ่ายก็สูงเกินจนแบกไม่ไหว เลยต้องมองหาทางเลือกใหม่ที่ถูกใจสบายกระเป๋าและแรงพอ เครื่อง ซี พี ทู ของ อาร์ เซเว่น ก็ตรงโจทย์ตรงใจ แต่ตอน อาร์ เซเว่น โดนลากลงไป World WCR ก็โดนด่ายับเลยว่าหนักเกินเบรกก็เอาไม่อยู่ รอบนี้ก็เลยไม่ได้เอามาทั้งคัน แต่จัดไปแค่เครื่องยนต์ที่เหลือทั้งแชสซีช่วงล่างหรือว่าเบรกทีมสร้างใหม่หมดแบบ prototype แท้ๆ แก้ปัญหาเก่าแบบไม่ให้หลอกหลอนแบบที่เคยเจอ แล้วพี่ๆคิดว่าการเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้ปี สองพันยี่สิบแปด โมโตทรี จะกลายเป็นสนามแข่งรถที่ดุเดือดขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์กันไว้ได้เลย แต่ถ้าพี่ๆคนไหนกำลังเร้าใจอยากมี อาร์ เซเว่น ไว้ครอบครอง ก็เข้ามาสัมผัสได้ที่สิริชัย เพราะตอนนี้มีส่วนลดให้ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท แถมฟรีประกันชั้นหนึ่ง รีบมาหาเราเลยที่สิริชัยมอเตอร์เซล